สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง 3 ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชีนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ฮานอยของเราจะเป็นลมพี่น้อง จะเป็นลมก็ไม่ถูกนะ คือแบบ มาแต่พิเศษเลยวันนี้มาฟัน มา19อย่างนี้เลยนะคะ ปกติหลุดนะทุกคน ปกติหลุดนะคะ VIP ก็หลุดค่ะ ตอนนี้ทำได้แค่หน่อยเดียวนะทุกคน หน่อยเดียวเท่านั้น ประมาณนี้นะ อ่ะ มาสู้ใหม่พี่น้อง แต่ถ้าใครเล่นตัวเด่นอะ เด่นใน2กับ5ใช่ไหม มา5ดูสิ มา5มา5แต่เราเจาะไม่เข้า เราเจาะ58มันออก5995ไง สุดยอดเลย อ่ะ หลุดคือหลุดค่ะ เอาใหม่เนาะ เพราะว่าเมื่อวาน VIP อ่ะเขาเด้งแล้วเนาะ คือแบบถ้ารูดคือเด้งบนล่างเลยอะไรอย่างเงี้ย หวยทุกหวยนะคะ ก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะทุกคน พรุ่งนี้สู้ไหมนาง เรานักสู้ครับ พิเศษวิ่งรูด 1,300นะคะ32 36 39 62 65 69แล้วก็ ปกติ วิ่งรูด ทุกคน3 3 6 7อ่ะ ถ้าทุกคนมีทุนนะ จิ้ม7 7 7หน่อยนะทุกคน เหมือนวันนี้หวยสลับเห็นไหม ให้พิเศษมาออกปกติอ่ะ95ชัด
ไอ้เพื่อนไปไหน
มีกระดาษที่เป็นลายที่เป็น <coughs> ที่เป็นขีดนะตัวหนังสือดูดีดูดี อ๋อคนตาเข ตาเขไหมคน 21 25 28โอ้ยยังไม่ได้ลงรัฐบาลนี่เนาะ พรุ่งนี้ลงรัฐบาลไหมลงรัฐบาลดีกว่า รัฐบาลเรางวดนี้ได้16นะทุกคน ได้1กับ6นะคะงวดที่แล้วเข้า35เลย งวดนี้ได้1กับ6ฮะ อ่ะแล้วก็ เด่นนะทุกคนพรุ่งนี้เด่น คิดไปแล้ว อัดวิดีโออยู่ <coughs> กันนะทุกคน32ถ้าใครชอบเล่นตัวการก็เล่นเนาะ ตัวเด่นมาทุกวันทุกคน ตัวเด่นมาทุกวันแต่ไม่รู้มาแบบไหนแค่นั้นเองนะ ใครเล่นหุ้นนะ ใครเล่นหุ้นนะคะดาวโจนส์พวกเนี้ยเนี่ยดาวโจนส์รอบเช้าอ่ะ3กับ6ไปแทงได้เลย บอกได้เท่านี้เลยค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็ ดาวโจนส์ก็อยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะลงให้แล้วนะเราจะลงให้หวยลาวหวยฮานอยแล้วก็ อะไรนะดาวโจนส์ ใครไม่มีลิงก์ จะสมัครก็ ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะทุกคน ฝากอุดหนุนนะคะเป็นกำลังใจนะ ถ้าใครแบบไม่มีที่แทงอะไรเงี้ยหาเว็บจ่ายแบบ แบบเยอะๆจ่าย94นะทุกคน2ตัว ยูวินนี่นะคะฮานอยพรุ่งนี้นะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ